สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 19 เดือนธันวาคม 2025 นะครับ อีก 10 กว่าวันก็จะสิ้นปี 2025 ขึ้นปี 2026 นะครับ EP นี้เรายังอยู่ที่ในแนวชายแดนแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็มีข่าวความเคลื่อนไหว มานำเสนอ FC แล้วก็ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ในแนวชายแดนก่อนก็แล้วกันนะแนวชายแดน ทัพภาคที่ 2 ที่ 1 แล้วก็นยนะครับไล่ตั้งแต่ช่องบก ช่องอานม้าเป็นต้นมานะครับ สถานการณ์ล่าสุดวันนี้วันที่ 19 นะครับวันที่ 19 ก็ยังมีการ ปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับแต่ไม่มีคำว่า BM21 สาดกระสุนเข้ามานะครับ ก็มีแต่คำว่าปะทะ กันอย่างดุเดือดอะไรประมาณนี้ก็ดูเดือดทุกวันนะครับ วันนี้เข้าสู่ วันที่ 12 แล้วครับนับจำนวนวัน 12 วันแล้วที่ปะทะกันมานะครับ การสูญเสียนะครับ เขมรนี่สูญเสียเยอะมากเยอะมากนะครับตามข่าวนะครับที่กูรูหลายๆท่านแล้วก็ ใช้คำว่าสมมุติฐานหรือว่าข้ออ้างอิงต่างๆนานานะครับ เห็นบอกว่ามีเป็นหมื่นว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตัวเลขอย่างเขมรเนี่ยมันไม่ได้นี่หรอกมันไม่ได้ยอมรับหรอก ส่วนกองทัพไทยเราเมื่อวานเนี่ย สูญเสียโดรนไปหนึ่งระบบนะครับ ต้องรอกองทัพแถลงนะครับเป็น DP 20 DT 20 หรืออย่างไรเนี่ยเป็น ขนาดกลางนะเขาเรียกว่าอะไรอะสำรวจขนาดกลางเป็นโดรนอากาศยานนะครับอยู่ที่ปอยเปตนะครับ ก็ เป็นอย่างเงี้ยก็คือถ้าหาก เกิด พิพาทกันอย่างเงี้ย รบกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการสูญเสียแต่ว่ามันไม่ใช่ในลักษณะว่ามีคนขับอะไรมันก็แอดมินในส่วนตัวเนี่ยยอมรับได้สบายแล้วมันแมนอยู่แล้วสูญเสียก็ ว่ากันใหม่อะไรประมาณนี้เมื่อเรา เข้าไปบินสำรวจเนี่ย สามารถทำลาย โครงสร้างของเขมรเนี่ยได้ประมาณ 10% นะครับสำหรับลำนี้ เดี๋ยวคร่าวๆนะโดยประเมินกันคร่าวๆนะครับ เมื่อวานนี้ F16 เข้าไปทิ้งระเบิดตามจุดต่างๆที่เป็นคลังอาวุธต่างๆเนี่ย ประมาณ 6-7 เที่ยว 6 เที่ยวมั้งเอา 6 เที่ยวดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็เป็นข่าวตาม โซเชียลมีเดีย ที่เอามาลงกัน อย่าง เขาเรียกว่าอย่างน่าสนใจเลยครับ ทั้ง อยู่ในภูเขาเอ่ยอยู่ในปอยเปตเอ่ยอยู่ในบันเตียเมียนเจยเอ่ยจังหวัดอุดรมีชัยครับ เยอะเลยนะครับฐานรถถังเอ่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีอีก หนึ่งระบบนะที่ขึ้นไปช่วย F16 แล้วก็กิฟเพนเนี่ยก็คือ เป็นเครื่องบินจากเกาหลีใต้นะครับแอดมินไม่แน่ใจว่า AT หรืออะไร50 AT หรืออะไรเนี่ยเลยฮะแต่ว่ามีข้อมูลในตามโซเชียลนะครับ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับในการศึกครั้งนี้นะครับ เขมรรีวิวว่างั้นนะครับ ก็ รุ่นนี้ใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรใครจะขับ F16 นักบินทหาร ของเรานะทหารอากาศนะครับถ้าจะขับ F16 ต้องผ่านรุ่นนี้ก่อนเป็นโจมตีเบาไว้งั้นเถอะของเกาหลีใต้ซื้อมาฝึกอะไรประมาณนี้ ตอน โชว์อยู่ที่ดอนเมืองก็ไปนะครับแอดมินไปชมอยู่ ก็ค่อนข้างจะ ใกล้ชิด ตัวจริงเลยทั้งกิฟเพนทั้ง F16 ทั้งเกาหลีใต้มีภาพอยู่ ที่แอดมินถ่ายภาพไว้แล้วก็ลงมาใน Facebook เนี่ย ถือว่า ได้นำออกมาใช้งานจริงปฏิบัติงานจริงนะครับ ที่เขมรนี่แหละฮะ ก็เอาใจช่วยนะครับที่เนิน350นะตอนนี้เนี่ย ถ้าแอดมินเดาไม่ผิดนะครับปิดทางขึ้นและเกาะติดฐาน เขาเรียกว่าอะไรครับให้ทหารเนี่ยเกาะติดฐานทหารกล้าของเราเกาะติดฐานไว้ แล้วก็ตัดเสบียง ทางขึ้น กำลังพล ที่จะพยายามที่จะเข้ามาเนี่ยเมื่อวานในตามข่าวก็160คนของเขมรเนี่ยพยายามที่จะขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็โดนสกัดทั้งปืนยงปืนใหญ่อะไรประมาณนี้แหละ ก็ตัดกำลัง ลองดูว่าขาดน้ำขาดอาหารแล้วมันจะอยู่ได้ไหม พล sniper เตรียม เข้าดำเนินการแต่ก็บึ้มบั่มบึ้มบั่มกันตั้งแต่ตอนเช้านะครับบึ้มบั่มบึ้มบั่มกันตั้งแต่ตี 4เป็นต้นมานะหนักครับที่เนิน350อย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูว่าเขมรจะทนได้เท่าไหร่แหมเราสูญเสียตรงนี้ไป2นายนะครับทหารกล้า2นายครับจ่าเริงนะครับแล้วก็พลทหารวุ้นนะครับชื่อวุ้นเป็นคน ทางบ้านเกิดแอดมินมั้งถ้าจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นศรีสะเกษนะน้องทหารนี่สมัครมานะครับ ก็สู่ภพที่ดีครับขอสดุดีวีรกรรมนี้ชื่อของท่านทั้งสองนี่จะอยู่คู่ประเทศไทยไปตลอดกาลนะครับ ก็ ในแนวภาคหนึ่งเนี่ย บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วนะครับ ตรงนั้นน่ะยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับเพราะว่า มันไม่มี แนวกำบังอะไรเลยเป็นพื้นที่ราบนะครับเป็นพื้นที่ราบสถาปนาความมั่นคงยังไม่ได้ ก็ต้องถอนออกมา ก่อนนะครับก็ใช้กลยุทธ์ใหม่ ไม่ได้ขนามือหรอกครับไม่ได้ขนามือตอนนี้เรายังไม่ได้บุกเข้าไปถึง ในลักษณะที่ว่าตรง BM21 มัน สร้างความรำคาญใช้คำว่าสร้างความรำคาญนะครับ ต้องอย่าให้สูญเสียนะครับต้องอย่าให้สูญเสียเพราะว่ามันไม่ได้ปะทะกันแบบประจันหน้ากันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือยิงปืนใหญ่เข้าหากันนะครับ BM21 เนี่ยพอมันยิงปั๊บนะมันเคลื่อนที่นะครับ จรวดของเราปืนใหญ่ของเรากว่าจะไปถึงที่หมายพิกัดนั้นได้ก็ประมาณ1นาทีมันก็เคลื่อนที่ไปละยิง20วินาทีมันก็เคลื่อนที่ไปละ ก็ ก็ยังยอมรับอยู่ว่าเป็นอย่างนั้นเราก็พยายามที่จะเอา F16 เข้าไปหย่อนอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็ อย่างว่านะครับ มันค่อนข้างจะเยอะนะครับ BM 21นะครับยังกระยุงเนี่ยครับดังนั้นต้องหลบให้ดีๆครับ ทั้งเนิน350แล้วก็บ้านหนองยาแก้ว แล้วก็บ้านหนองจานนะครับต้องหลบจรวด หลายลำกล้องนี้เริ่มน้อยแล้วอะไรเงี้ยเริ่มน้อยแล้วแต่ก่อนเนี่ยมาทีละระบบหนึ่งมี40ลำกล้องยิงมารวดเลย มา1คันเนี่ยยิงมาได้แค่ 3-4 ลูกอะไรประมาณนี้มันคงแบ่งๆกันไปเพราะว่า F16 เข้าไปถล่ม คลังอาวุธมันเยอะแยะไปหมดเลยก็มันเริ่มที่เขาเรียกว่าอะไรหย่อนสมรรถภาพลงไป ในการเข้า ยิงออกมานะครับ ก็ติดตามนะครับติดตามนี่คืออธิปไตยให้ใครมาลุกลานไม่ได้นะครับเขมรจังไร แล้วก็แอดมิน พยายามเข้าไปดูเพจเขมรอะไรมาโอ้ ก็ ในความเป็นคนนะครับก็พอเข้าใจได้นะครับสูญเสียนะครับฝ่ายหลังของเขานะครับญาติครอบครัวของเขาเด็ก ร้องไห้อะไรประมาณนี้ ก็มันมีความคิดแค่นั้นนะจริงๆแล้วศัตรูมันคือฮุนเซนมันคิดไม่ออกนี่ให้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตสั่งอยู่ได้อย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเอง มันก็ไม่ได้ดีเดย์นะครับเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยก็พังพินาศหมดอะไรประมาณนี้ ก็ เห็น พอศึกสงบมันก็คนมาทำงานที่ประเทศไทยสร้างความรำคาญสร้างความปั่นป่วนให้กับ ประเทศเราอยู่เห็นกันอยู่นะครับเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยนะครับ EP นี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเรานะครับ เรามาดูว่า อาทิตย์นี้นะครับ วันที่20 21เนี่ยจนถึงวันที่23เนี่ยใครพบกับใครบ้างนะครับ ก็เอาหลักๆเลยแล้วกันนะครับไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คก่อนเลยครับนิวคาสเซิลนะครับ 19:30 น.นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ทั้งคู่เนี่ย ถือว่าถูกช่วงถูกเวลาแต่ว่านิวคาสเซิลนี่ฟอร์มไม่ดีครับฟอร์มไม่ดีแล้วซะเลยเพราะว่า นัดที่แล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ย ไปแพ้กับซันเดอร์แลนด์นะครับ เจ้าแมวดำนะครับที่สเตเดียมออฟไลท์มัน1-0เสียฟอร์มไปเลยครับโอ้ ส่วนเชลซีโชว์ฟอร์มหรูนะครับพิชิตเอเวอร์ตันไปได้2-0นะครับในล่าสุดนะครับ คู่ที่2นะครับของอาทิตย์นี้ 22 นาฬิกาคือ 4 ทุ่มนะครับวูฟแฮมตันนะครับพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับวูฟแฮมตันฟอร์มไม่ดีครับมีแค่2แต้มนะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับ แพ้อาร์เซนอลไป1-2ในล่าสุดนะครับส่วน เบรนท์ฟอร์ด เนี่ยเสมอกับลีดยูไนเต็ดมา1-1นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มกลางๆนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้เอาว่าอย่าตกชั้นก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าต้องฟอร์มทีมขึ้นมาหลังจากที่โทมัสแฟรงค์ และนักเตะดังๆหลายๆตัวเนี่ยย้ายออกไปนะครับ คู่ที่3 4 ทุ่มเช่นกันนะครับ เรือใบสีฟ้านะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับพูดถึงแมนซีเรือใบสีฟ้านะฮะ เป๊ปกาเวียล่ามีข่าวว่าจะคุมฤดูกาลนี้ฤดูกาลสุดท้ายว่าอย่างนั้นก็เห็นใจครับมันตันนะครับมันตัน คือซื้อนักเตะมามันก็ไม่ใช่เหมือน 5-6 ฤดูกาลที่แล้วที่เขาคว้าแชมป์มา 6 ครั้งอะไรประมาณนี้ของแมนซีเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยน นักเตะไปมันก็โมเมนตัมมันไม่มาสักทีนึงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แมนซีนะครับต้องไปดูในรายละเอียดของเป๊ปนะครับเขาคิดยังไงนะครับอย่างนั้นรอติดตามครับ พบกับเวสต์แฮมนะครับในนัดล่าสุดเนี่ย แมนซีนี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ถือว่า ก็ใช้ได้นะครับถล่มคริสตัลพาเลซไป3-0ขึ้นรองจ่าฝูงมีอยู่34แต้มนั้นตามหลังอาร์เซนอลแค่2แต้มนะครับ แล้วมามีข่าวกับเป๊ปเนาะ เวสต์แฮมนะครับฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะครับลองเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนอะไรมาแล้วก็ยังไม่กระเตื้องนะครับ แพ้แอสตันวิลล่าไป2-3คาบ้านนะครับคาลอนดอนสเตเดียมเลยนะครับ คู่ที่4นะครับเจ้านกนางนวลนะครับจะเปิดเอเม็กซ์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์นะครับซันเดอร์แลนด์ก็อย่างว่านะครับ ฟอร์มปังสุดๆเลยนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะ เจ้าสาลิกาดงมา1-0นะครับก็ถือว่าแหม ก็จะแรงกันต่อเนื่องไปถึงไหน เป็นน้องใหม่นะครับน้องใหม่หน้าเก่าแหละไปไปมาๆระหว่างแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ พรีเมียร์ลีกนะครับส่วนไบรตันนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูลไปนะครับ2-0นะครับก็ นัดนั้นเล่นผิดฟอร์มนะครับไม่ใช่ไบรตันที่รู้จักเลย ถือว่าผิดฟอร์มก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาทันทีเลย คู่ต่อไปนะคู่ที่5บอร์นมัธนะครับจะเปิดวิตาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์นะครับ บอร์นมัธเนี่ย เสมอกับแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดมา4-4อย่างสุดมันนะครับ ก็เก็บได้1แต้มก็ทำให้บอร์นมัธเนี่ย จริงๆนั้นน่าจะฟอร์มน่าจะดีกว่านี้จากที่5นะครับหล่นมาอยู่อันดับที่13มี21แต้มนะครับสำหรับบอร์นมัธนะครับ พบกับเบิร์นลี่นะครับเบิร์นลี่เนี่ย ฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยครับแพ้ติดๆกันมาหลายนัดแล้วแหละ แพ้หน้าล่าสุดก็แพ้ฟูลแลมมา3-2นะครับอยู่โซนตกชั้นรองบ๊วยอยู่5นัดล่าสุด1แพ้รวดเลย ก็ถือว่าไม่มีอะไรสนใจบอร์นมัธน่าจะเก็บแต้มได้นะครับ คู่ต่อไปนะครับไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับนี่บิ๊กแมตช์อยู่ที่นี่นะครับของคืนวันเสาร์ข้ามมาวันอาทิตย์หน่อยๆนะครับเที่ยงคืนครึ่งสเปอร์ครับจะเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้เจอกันทีไรมีดราม่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นให้แน่นอนนะครับติดตามรับชมนะครับสเปอร์นี่ล่าสุดนี่ไปแพ้มานะครับหลุดลุ่ยเลยครับ แพ้กับฟอเรสต์มา3-0ส่วนหงแดงแชมป์เก่าเนี่ยเอาชนะไบรตันมา2-0นะครับ ทั้งคู่เจอกันเมื่อไหร่เนี่ยสุดๆนะครับแต่โทมัสแฟรงค์เนี่ย สถิติไม่ค่อยดีนะครับเมื่อเจอกับลิเวอร์พูลนะเต็มที่ก็ได้แค่เสมอ ว่าลองดูว่านัดนี้จะเก็บ3แต้มได้หรือไม่นะครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมด้วย ไปที่เอลแลนโรดนะครับลีดนะครับตี 3พบกับคริสตัลพาเลสลีดเนี่ยเสมอมานะครับเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องคือแมตช์ละแต้มนะครับเสมอลิเวอร์พูลแล้วก็มาเสมอเบรนท์ฟอร์ดมัน1-1ก็เป็นโซนสีส้มนะครับเหนือโซนตกชั้นแค่ลำดับเดียวอยู่อันดับที่17นะครับ16แต้มนะครับแหมเสมอลิเวอร์พูลดีใจมากเลยนั่น พบกับคริสตัลพาเลสเนี่ยโอ้โหคริสตัลพาเลสเนี่ยฟอร์มออกทะเลมานิดนึงนะครับโอลิเวอร์ การ์เนอร์นะครับ แพ้กับแมนซีไป0-3คาบ้านนะซาคาเซลเฮอร์พาร์คเลยครับนัดนี้ จะผ่านลีดได้หรือไม่ติดตามนะครับตี 3ของวันอาทิตย์ อีกหนึ่งคู่ของตี 3นะครับเอเวอร์ตันนะครับจะเปิดฮิลดิกินสันต้อนรับการมาเยือนของว่าที่แชมป์หรือเปล่านะครับหรือจะ ว่าที่เฝ้าถ้วยหรือเปล่านะครับอาร์เซนอลนะครับนำอยู่หัวตารางอยู่36แต้มนะครับ แอดมินเดาว่าแมนซิจะเอาชนะเวสต์แฮมนะครับแล้วก็อาร์เซนอลจะแพ้เอเวอร์ตันว่าอย่างนั้นนะครับ เอเวอร์ตันนัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแพ้กับเชลซีมา0-2ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ลอนดอนนะครับ ส่วน อาร์เซนอลนะครับ เอาชนะวูฟมา1-2ก็คาดว่าจะ rotation นักเตะอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขามีแมตช์คาราบาวก่อนหน้านี้แอดมินไม่ได้ตามเลยครับคาราบาวครับ ก็มาตามเฉพาะลีกหลักๆเนี่ยฮะ คู่ต่อไปนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ถือว่าบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ว่างั้นนะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ย โชว์ฟอร์มหรูเอาชนะเวสต์แฮมมาได้นะครับที่ลอนดอนสเตเดียม3-2นะครับ นัดนี้ ผู้มาเยือนนะปีศาจแดงนะครับปีศาจแดงนี้เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมา4-4นะสุดมันเลยบอร์นมัธ4-4สุดมันเลยแอสตันวิลล่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีโอกาสที่จะขึ้นหัวตารางนะครับ หากชนะนัดนี้ได้ก็จะเทียบเท่ากับอาร์เซนอลเลยนะครับแซงแมนซีหรือเปล่าต้องไปดูว่าแมนซีนี่จะเป็นอย่างไรนะครับเดาว่าแมนซีมี3แต้มนะครับอาทิตย์นี้ คู่ต่อไปนะครับคู่สุดท้ายว่าไปว่าวันอังคารเลยครับไปที่คาวินคอตเทจนะครับ ฟูแล่มพบกับฟอเรสต์นะครับฟอเรสต์เนี่ยโชว์ฟอร์มหรูนะครับฟอเรสต์เนี่ยถล่มสเปอร์มา3-0อะไรก็ไม่รู้นะพรีเมียร์ลีกนี่สุดๆเลย ส่วนฟูแล่มเนี่ยเอาชนะ เบอร์ลี่มาได้3-2นะครับเรียกว่าผลงานดีนะครับ ก็มาติดตามชมติดตามและเชียร์กันนะครับ วันเสาร์ที่20ถึงนู่นแหละถึงวันที่23ก่อนที่จะเข้า The Boxing Day ทีนี้ฮาแตกเลยครับ ใครดีใครเด่นใคร ก็ว่ากันไปนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับพอหอมปากหอมคอติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ